คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับแว่นอ่านหนังสือที่สามารถซูมได้อัตโนมัติและมองเห็นทั้งใกล้และไกลหรือไม่ แว่นอ่านหนังสือซูมอัจฉริยะยอดนิยมรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี Optic Crusher Progressive ของอังกฤษ และได้รับการรับรองจากมิตซูบิชิของญี่ปุ่น เป็นแว่นอ่านหนังสือที่ปรับโฟกัสอัตโนมัติได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงเจ็ดร้อย องศาเลนส์เป็นเลนส์นำเข้าที่มีมุมมองความละเอียดสูงแบบ Progressive ตราบใดที่คุณมีสายตายาวตามวัยกล้องสามารถซูมได้อัตโนมัติตั้งแต่ สองร้อย องศาถึง สองร้อย องศา และตั้งแต่ สามร้อย องศาถึง สามร้อย องศา มีระบบโฟกัสอัจฉริยะกำลังขยาย ห้า เท่า ใช้งานได้ทั้งระยะไกลระยะกลางและระยะใกล้ทนทานต่อการตกหล่นและการสึกหรอกรอบแว่นทำจากไทเทเนียม memory น้ำหนักเบามีสไตล์ high-end และไม่มีสกรูยืดขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวสวยงามและสง่างามสามารถพับได้ตามรูปหน้าไม่เสียรูปะแม้จะใส่เป็นเวลานานสามารถสวมใส่ได้ทั้งชายและหญิงเหมาะสำหรับทุกวัยดูทันสมัยและดูอ่อนเยาว์แผ่นรองจมูกและขาแว่นทำจากซิลิโคนเนื้อนุ่มไม่ลื่นและสวมใส่สบายน้ำหนักรวมเพียง สิบห้า กรัมคุณจะไม่รู้สึกเมื่อยล้าแม้จะใส่เป็นเวลานานไม่ทำให้เจ็บตาหรือทำให้มีน้ำตาไหลสามารถอ่านหนังสือและหนังสือ พิมพ์ได้อย่างชัดเจน โดยใช้เทคโนโลยีโฟกัสอัตโนมัติที่เปลี่ยนสีตามแสงล่าสุดสามารถเปลี่ยนเป็นสีหมึกเข้มได้เมื่อแสงแดดเปลี่ยนแปลงโดยป้องกันแสงอัลตราไวโอเลตที่เป็นอันตรายไม่ให้ทำอันตรายและระคายเคืองดวงตาของเราเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับเพื่อนนอที่มีปัญหาทั้งสายตาสั้นและสายตายาวตามวัยไม่ว่าคุณจะใส่เองหรือจะให้พ่อแม่ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีหากคุณสั่งซื้อตอนนี้เรายังจะมอบกระเป๋าใส่แว่นให้คุณด้วยเพื่อความสะดวกในการพกพาพลาดแล้วจะเสียดายกับส่วนลดครั้งใหญ่ประจำปีนี้เพราะตอนนี้สินค้าเหลือไม่มากแล้วเพื่อนๆที่ต้องการสินค้าชิ้นนี้โปรดคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ